สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชายเรซซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้จะมา รีวิวการ แยงเสื้อสูบครับผมคันนี้เป็นเสื้อสูบโนวาเทน่าครับ เป็นลูกห้าหกครับ แยงขี่เล่นครับผม ประมาณนี้ครับแยงประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผม ให้ได้รูประมาณนี้ครับขี่เล่นยังไงก็วิ่งแน่นอนครับ จะวิ่งอ่าวิ่งจะทนไม่ทนก็ อยู่ที่ อ่า การไล่น้ำมันอีกครับผม ไล่น้ำมันน้ำมันไฟสเตอร์ครับโซ่สเตอร์ ไฟน้ำมันครับผมต้องต้องไล่ไล่แบบ balance กันครับ รูก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าวัดให้ดูครับว่าความยกเท่าไหร่แล้วก็ ยกเท่าไหร่แล้วก็กว้างเท่าไหร่ครับผม ครับผม คันนี้ครับ ลูกห้าหกครับชักเดิม ไอเสียครับจะยกให้เหลือ นี่ครับ ผมวัดเรียบร้อยครับ ยกให้เหลือยี่สิบแปดมิลครับ นี่ครับยี่สิบแปดมิล แต่ถ้าเป็น เป็นรถแข่งครับ จะทำแข่งระยะทางสองร้อยหรือว่าสี่ร้อยเมตรก็สามารถที่จะยกได้ไปถึงยี่สิบ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้ามิลครับผม ให้เหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคือทำให้ใหญ่ขึ้นได้ครับแต่ว่า มันต้องมีไฟช่วยครับไฟไฟช่วยหมายถึงว่ากล่องไฟแต่งครับผม แต่นี่มันเป็นกล่องกล่องเดิมเดิมแดดหรือว่ากล่องเดิมเทน่าครับ แล้วก็ใช้ขี่เล่นด้วยครับขี่ยาวด้วยเล่นด้วยครับก็ทำเยอะไม่ได้ครับเพราะว่าแรงก็จริงแต่ว่าอาจจะพังครับไม่เหนียวครับผม ไอเสียยก เหลือยี่สิบแปดครับ แล้วก็ ขยายครับ ขยาย ไอ ดี เอาไอเสียครับนี่ครับ ขยายไอเสียครับความกว้างของไอเสียครับผม ประมาณ สามสิบห้าครับ ประมาณสามสิบห้ามิลครับผมไอเสียของความกว้างของไอเสีย ประมาณนี้ครับอันนี้เห็นชัดไหมครับ ให้ได้รูปทรงประมาณนี้ครับมันก็จะวิ่งดีครับ ก็จะวิ่งดีแน่นอน แต่ว่าจะเหนียวหรือพัง หรือว่าบางหรือหนาแล้วแต่ช่างละคนไล่ครับผมก็อยู่ที่อาการรถครับต้องจับอาการรถให้ได้ครับว่า ก่อนแรกๆก็อย่าเวลาไล่เราก็อย่า อย่าไล่บางมากครับไล่ให้หนาไว้ก่อนครับแล้วค่อยถอย ค่อยๆถอยครับผมเพราะว่าอันตัวนี้เป็นเป็นเสื้อเดิมครับเสื้อเดิมโนวาเทน่ายังไม่ไม่ได้ตีปลอกครับเป็นเสื้อเดิมติดรถครับ เป็นลูกห้าหกครับ รูปทรงไอเสียครับผมส่วนไอดีครับ ไอดีก็แค่แค่เกาครับเกาเฉยๆครับเกาให้ขาวก็เฉยๆครับผม คือไม่ได้เน้นอะไรมากครับตีนเสื้อก็เดิมๆครับ ประมาณนี้ครับผม ลองทำดูครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจก็ลองทำดูตามนี้ครับผม ไอ ไอดียกให้เหลือยี่สิบแปดครับ ไอเสียยกให้เหลือยี่สิบแปดครับพูดผิดแล้วก็ ความสูงเหลือยี่สิบแปด ความกว้าง ให้ได้ประมาณสามสิบห้าครับผม สามสิบห้าหรือสามสิบหก อย่าทำไปเกินสี่สิบถึงสี่สิบนะครับอย่าให้เกินสามสิบอย่าให้เกินสามสิบแปดครับผมประมาณนั้นครับ มันก็จะทำให้รถเหนียวด้วยครับแล้วก็วิ่งดีด้วยครับในระยะระยะทางยาวๆครับถ้าระยะทางสั้นๆก็สามารถที่จะ ขยายไอเสียให้ใหญ่ขึ้นได้ครับให้เหลือเป็นให้เป็นสี่สิบได้เป็นเหลือยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าได้ครับผมแต่ว่า มันจะซัดยาวไม่ได้ครับซัดยาวอาจจะพังได้ครับ ก็หวังไว้ว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ ไม่กดข้ามโฆษณาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจจะเป็นคลิปที่ว่า ประกอบเสื้อคันนี้เข้าไปแล้วลองเบิ้ลหรือว่าลองขี่ให้ดูครับผมว่าอาการออกอาการไหนเสียงยังไงครับผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับ